กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง อู้จิ้นนึ่งเอ็นนึ่งร้านป้าเต็มเนาะ ร้านป้าเต็มร้านเจ๊ยาอู้พ่อแม่พี่น้อง เปื่อยๆ อันนี้จะออกเหนียวน้อยพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ต้มแซ่บ ซดน้ำร้อนๆส้มๆสักคำพ่อแม่พี่น้อง คือโล่งๆ พริกแกะไปจีไปคั่วมาใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องโอ้หากับข้าวกับข้าวกับปลาลำๆมานั่งกินด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง อู้ ถึงว่า ใครอยากกินข้าวขนาด หากับกินมานั่งกินข้าวด้วยกันเนอะพ่อแม่พี่น้อง อืม หอมพริกแกงวัวคั่วขนาด ป๊าด น้ำพริกข่าจิ้นนึ่ง ต้มแซ่บนี่อู้ลำขนาดป้อแม่ปี้น้องนี่ ป๊าด ตึงว่า หอมลำเมาะ เนี่ยใหม่ๆคั่วพริกคั่วอย่างใหม่ๆอู้ลำขนาดป้อแม่ปี้น้อง ป๊อลำได้ลำว่า แดดสะท้อนสะท้อนครับน้ำระยิบระยับ อืม งามครับ แผ่ชอบความสงบในปูเสื่อปูสาดมานั่งอู้อ่านหนังสือหรือว่ามานั่ง ปิกนิกแคมปิ้งกับครอบครัวได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อู้ งามขนาด ตัดมันนี่ต้อมจะให้มอมแมม พอถ้า พอถ้าแล้วจะต้องทำแล้วประมาณพี่น้อง อืม ถ้าต้องแต่ต้องนี่จะเป็นต้องที่สามละมอมแมมไม่เอา ปะ มัน มีลูกน้อยในต้อง ต้อง กินสารอาหารนัก ต้องมันป่องๆ ที่นี่มันนะ พลังงานสูงต้มก็บ่จะหื้อมาแม่มเนื้อเนาะผมแม่ไปเนาะ ดูม ไอ้ตัวน้อยๆที่อยู่ในท้องจะได้ มีสารอาหาร เดี๋ยวก่อนเฮือต้อมก็จะกันตัวอื่นก่อน ฮือตัวที่ต้องได้กินก่อน เนี่ยใหม่ๆอู้ล้ำแต่ล้ำว่าป้อแม่พี่น้อง โอ้ละป้อแม่พี่น้อง อู้ล้ำแต่ล้ำว่าเนาะอู้ จิ้นนึ่งเนี่ยกินมันแล้วป้อแม่พี่น้องเนาะล้ำแต่ต้มแซ่บกระดูกอ่อนวะเนี่ย ต้มแซ่บกระดูกอ่อนใบพายป้อแม่พี่น้อง อู้ยข่ากะขุดใหม่จะไคร้กะขุดใหม่ป้อแม่พี่น้อง พริกแห้งกะคั่วใหม่ๆเนาะอู้ถึงว่า ส้มล้ำเหมาะขนาดเนาะป้อแม่พี่น้องแพ้ขึ้นเมนูบ่ออกก็ลองพอเน้อต้มแซ่บต้มส้มบ้านเฮาเนาะ เอ่อความส้มเนี่ย วันนี้จะเป็นมะขามเปียกป้อแม่พี่น้องเนาะ ล้ำเหมาะขนาดแต่ถ้าได้ส้มปล่อยสักมัดโจรเข้าไปแหมก็ตึงว่าเหมาะเนาะป้อแม่พี่น้องต้มส้มบ้านเฮานะ อู้ตึงว่า แพ้ขึ้นเมนูบ่ออกก็ยากต้มส้มต้มแซ่บบ่แลงนี่เน้อเนาะซื้อหมูสักกึ่งโลก็ได้เนาะกินได้กันหมดครอบครัวเนาะป้อแม่พี่น้อง ลำได้ลำว่าส่วนที่นี่ส่วนที่นี่เดี๋ยวเนี่ยป้อแม่พี่น้องพลังงานมันสูงสารอาหารกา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  ต้องมีนักเนาะมีถึงจิ้นมีถึงมันเนาะป้อแม่น้อง เดี๋ยวต้องจะฮือมอมแมม ตัวที่มันต้องก่อนป้อแม่พี่น้อง ต้องเป็นคนที่ เอ่อถ้าปะหมาประเภทที่แบบต้องหรือว่าเนี่ยต้องจะฮือหมาที่ต้องก่อนแล้วก็สมมุติว่าถ้าเป็นหมาที่คลอดลูกแล้วแล้วก็ต้องฮือนม ฮือหมาน้อยเนี่ยต้องต้องฮือนมฮือฮือลูกเนี่ย ต้องก็จะฮือตัวนั้นกินก่อนพ่อแม่พี่น้องฮือกินฮืออิ่มเลยจะได้ เอ่อจะได้ อิ่มแล้วจะได้เอ่อผลิตนมให้ลูกเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หมาต๊องกับหมาหมาแม่ดองอะหมานมเนี่ยที่เลี้ยงลูกน้อยเนี่ยต้องให้กินอิ่มก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่าเปิ้นต้องเลี้ยงเลี้ยงลูกในต๊องเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนป้อแม่ปี้น้อง กับบรรยากาศอู้อย่างครับต่างประเทศเนาะป้อแม่พี่น้องด้านซ้ายมือต้อมก็มีคนแจวเรือจอมป่าเนาะป้อแม่พี่น้อง สงบแต่อ่างนี่นะเนาะ ปะกันคลิปหน้าเนาะป้อแม่พี่น้อง <laughs> ขออนุญาตเอาเข้าหึมอมแมมก่อนเน้อเนาะป้อแม่พี่น้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูหยังสำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาป้อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม